ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งมาแล้วกดตู้สล็อตตู้ผลไม้ ตามสัญญา รวมสูตร FC ครับ ครั้งนี้ FC หกสูตรนะครับ ครั้งล่าสุดแปดสูตรที่ลงไป ห้าสิบเจ็ดเหรียญ ครั้งนี้หกสูตร ห้าสิบหกเหรียญหกสูตร ห้าสิบหกเหรียญ ต่างกันแค่เหรียญเดียว หกสูตรกับแปดสูตร แต่ที่ล่าสุดแปดสูตรเกินคาดครับได้เกินคาด ครั้งที่สองเล่นครั้งที่สองครับครั้งแรกขาดทุนไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่สองก็ได้ได้ขึ้นมา ครั้งนี้ก็ หกสูตรนะครับ ก็บางครั้งก็ ให้พูดบ้างนะครับ อย่าเอาแต่เนื้ออย่างเดียวมีน้ำผสมหน่อย <laughs> ผมพูดก็ เพื่อ ประโยชน์ครับเป็นประโยชน์ไม่ได้พูดไร้สาระ เป็นประโยชน์ต่อสังคมเพราะผมก็ทำคลิปบริจาคด้วยผมบริจาคทุกเดือนครับก็อยากลงให้ดูจากอยากให้แชร์แชร์ต่อต่อกันเป็นบุญกุศลร่วมกัน ครับก็จะไม่พูดมาก ก็จะมาเริ่มสูตรแรกกันเลย สูตรแรก ไฟไฟอยู่ที่บาร์ยี่สิบห้า สิบเหรียญ สิบเหรียญก็จะกด ส้มแอปเปิล สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ห้าครั้ง ส้มแอปเปิลสองตัว บาร์ยี่สิบห้าสิบเหรียญ ก็ ยี่สิบห้าแล้ว บาร์ยี่สิบห้าห้าสิบจะไม่นานนะครับ ถ้าบาร์คู่จะนาน หกสูตรหกสูตรครับวันนี้หกหกสูตรรวมกัน สูตรที่หนึ่ง ก็ ไม่บอก ไม่ ไม่มีกดโค้ดกดสตาร์ท กดสตาร์ท กดส้มกับแตงโม ครั้งแรก ส้มไปแล้ว แตงโม ก็ให้ดูไฟเอานะครับ ดูไฟตรงแถวนี้นะครับตัวในก่อนตัวในหลังก็จะกดขึ้นมา หนึ่งสอง ก็จะเริ่ม ครั้งแรก ครั้งที่หนึ่ง อ้าวครั้งแรกก็ได้เลย ครั้งแรกก็ได้เลย สิบเหรียญ เหลืออีกสี่ครั้ง ครั้งแรก ผ่านไป ครั้งที่สองห้าครั้งนะครับ ก็จะกด กลับกัน แตงโม ส้มกดจุดสองตัว ก็สตาร์ทเริ่ม ไม่ได้กดตัวไหนอีก ครั้งที่สอง ลงเจ็ดเจ็ด ไม่ได้ ครั้งที่สาม ครั้งที่สาม ไปแล้ว ก็ไม่ขาดทุนนะครับก็ได้แล้ว ก็ได้ได้ทุนแล้วสิบเหรียญนะสูตรนี้สิบเหรียญ เอา จะกด อีกสองครั้งอีกสองครั้งสี่เหรียญ กดจุดสองตัว แอปเปิล ครั้งสุดท้าย ไม่ได้ก็อยู่ทุนสูตรแรก ฟรีไหมไม่ฟรีครับไม่ฟรีให้ ลงถ้วย ลงถ้วยไม่ฟรีให้ สูตรที่สอง เลยไม่เพื่อไม่การเสียเวลา สูตรที่สองเอาตัวไหนดี เอา บาร์ห้าสิบ ตัวนี้เอาตัวนี้เลยเยอะ ยี่สิบเหรียญ เลือกแต่ดาวว่างั้น ห้าสิบไม่มีโค้ด มีแต่ไฟดูไฟดูไฟบาร์ห้าสิบ ตัวนี้เยอะเลยยี่สิบเหรียญ อาจจะเล่นให้ดู ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ซีเรียส ดูคลายเครียดดูแก้เซ็ง ก็อย่างที่บอกไว้นะครับไม่มีสูตรไหนตายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เล่น นะเล่นเพลินๆเล่นคลายเครียดเล่นแก้เซ็ง ผมก็อาสาเป็น สื่อกลาง ครับสื่อกลาง เป็นคนเสียเงินนะเสียเงินเล่น นะครับเวลาได้ผมก็ได้คนเดียว <laughs> ไม่ว่ากัน ได้ไม่ได้ยังไง มันไม่ มันไม่มีสูตรกดอะไรเราก็กดเล่นของเราเพลินๆคลายเครียดแลกเปลี่ยนกัน แก้เซ็งครับ เราก็ไม่ได้ซีเรียส ผมคนเล่นผมยังไม่ซีเรียสเลย <laughs> คนดูก็อย่าซีเรียส อ่ะ เรียกดาวอย่างเดียว จะเรียกแต่บอกไว้ว่าเรียกดาวอย่างเดียวไม่ไม่ได้บอกว่ากด กดกี่ครั้งกี่เหรียญนะครับ เอฟ ซี บอกมา เรียกดาวเรียกแต่ดาว ผมก็จะเรียกทีละสองเหรียญกันแล้วกัน ถ้าเรียกทีเหรียญก็จะนานเกิน ตั้งยี่สิบ ยี่สิบครั้งนะ <laughs> ผมก็เรียกดาว ทีละสองก็แล้วกันเอา ดาวทีละสองเหรียญ เริ่มไม่ได้บอกกดตัวไหนนะครับ บอกเรียกแต่ดาวอย่างเดียวมาแค่นี้ ส้ม ครั้งแรก ครั้งที่สอง เริ่ม สตาร์ท ไปแล้ว แอปเปิล ครั้งที่สามก็จะสิบครั้งนะครับ ครั้งละสองเหรียญ และครั้งเหรียญก็จะนานเกิน ไป ได้ ได้หกได้หกได้หกเพราะว่าเราหยอดสองเหรียญตัวเล็กจะได้สาม สองเหรียญก็เป็นหก นับตังค์ออกมาก่อน ได้หกแล้ว ตัวนี้สูตรนี้ยี่สิบเหรียญได้หกเหรียญแล้ว อ้าวครั้งที่เท่าไหร่แล้วดูเอา ไป ได้หกแล้วยี่สิบเหรียญ ตัวนี้ออกสุ่มเล็ก ครั้งละสอง ก็เหลืออีกห้าครั้ง เหลืออยู่สิบสิบเหรียญ ไป ภาวนาให้โอ้อีกนิดเดียว ถ้าได้ตัวนี้ครั้งเดียวเราก็ไม่ขาดทุนละ ถูกตัวใหญ่ถูกตัวใหญ่ครั้งเดียวก็ได้กำไรละ อ้าวอีกห้าครั้งเหลือสิบเหรียญ สตาร์ท ไม่ถึงแล้ว ไม่พรีให้ด้วย อ้าวเหลืออีกสี่ครั้ง เลยไปแอปเปิล อ้าวเหลืออีกสามครั้ง ไป จะได้อีกสักครั้งไหม ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว ไม่ฟรีให้อ้าวฟรีให้ อ้าวได้ครับสี่สิบครับสี่สิบ อ่าสองร้อย เราก็ได้ สี่สิบหกแล้วสี่สิบหกเหรียญ สี่ร้อยหกสิบแล้วตอนนี้เหลืออีกสองครั้งนะเหลือยังเหลือยังเหลืออีกสองครั้ง อ่า สูตรที่สอง ไม่ขาดทุนสรุปเลยไม่ขาดทุน อ่าได้ ได้ได้ได้ อ้าวตั้งออกก่อน สองสูตร อ่าตอนนี้ ก็ได้กำไรไปแล้ว สอง ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบได้สี่สิบหกได้กำไรยี่สิบหกแล้วยังเหลืออีกสอง สองครั้ง อ้าว สองครั้ง อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย ไป ไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงแล้ว มันมันหมดแรงก่อน <laughs> มาไม่ถึง อ้าวครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายดาวอย่างเดียว บาร์ห้าสิบ ไป ถึงไหมไม่ถึงแน่นอนนะฮะ สรุป สูตรที่สองก็ได้สูตรแรกก็ได้ มาสูตรที่สาม สูตรที่สาม หกเหรียญหกเหรียญ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีโค้ดครับไม่มีโค้ดไม่มีดูไฟ หกเหรียญ หกเหรียญหกเหรียญ สูตรของใครก็ดูเอานะครับสูตรของใคร ก็ดูเอา สูตรนี้ไม่ ไม่ได้บอกไฟ ไม่ได้บอกไฟบอกโค้ด บอกให้กดอย่างเดียวสูตรนี้หกเหรียญ ให้กดดาวหนึ่งส้มหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ดูเอานะครับดูตาม ดาว หนึ่ง ส้มหนึ่ง เจ็ดเจ็ด หนึ่ง หมากสอง ระฆังหนึ่ง อ่าครบหกเหรียญ ตัวนี้ก็ไม่ได้บอกกดตัวไหน พอจะเริ่มสตาร์ท ไป ลุ้นด้วยกัน ได้ไหมได้สามเหรียญ ได้สามเหรียญหายไปสามนะครับ สูตรที่สาม ตั้งออกมา ต่อด้วยสูตรที่สี่ สูตรที่สี่เอ้ยสูตรที่ห้า สูตรที่ห้า ห้าเหรียญ สูตรที่ห้าห้าเหรียญ สูตรที่ห้าสี่เหรียญ บอกไฟไม่ไม่ได้บอกไฟนะครับ ไม่บอกดูไฟ แต่มี แต่มีกดลูกศร กดลูกศรพร้อมกัน ให้กด ให้กดแตงโมระฆัง แล้วก็ กด กดหมากกับส้มพร้อมกัน กดหมากกับส้มพร้อมกันแล้วก็ แล้วก็เริ่มกดลูกศรแค่นี้นะครับ สี่เหรียญ สี่เหรียญสี่เหรียญ อ่าสี่เหรียญ กดแตงแตงโมระฆัง แล้วก็หมากกับส้มกดพร้อมกัน กดพร้อมกันยังไงมาดูครับ แตงโม ระฆัง หมากกับส้ม กดพร้อมกันก็สองพร้อมกันนะครับสองกัน พร้อมกันอย่างนี้ นี่ หมากกับส้ม แล้วก็กดเริ่มให้กดลูกศรอ่าตัวนี้ให้กดลูกศร เริ่มแล้วก็กดลูกศร อ้าวบาร์ห้าสิบ หมุนหมุน ตุ้ม ไม่โดนครั้งที่สองได้สาม สองครั้งครับห้าสิบ ถ้าตกห้าสิบมันจะหมุนให้สองครั้งนะครับ ถ้าตกที่ยี่สิบห้า จะหมุนให้ครั้งเดียว ถ้าตกตัวนี้จะหมุนให้หลายครั้ง ได้สามหายไปหนึ่งสรุปหายไปหนึ่ง หายไปหนึ่ง สูตรต่อไป หกเหรียญ รอไฟบาร์ห้าสิบ แล้วก็กดดาวสอง กดดาวสอง เจ็ดเจ็ดแอปเปิล ตัวนี้กด หกเหรียญนั่นนี่ ดาวสองเจ็ดเจ็ดแอปเปิล แล้วก็กดเริ่ม อย่างละสอง อย่างละสอง หกเหรียญ รอไฟบาร์ห้าสิบ ตัวนี้รอไฟ บาร์ห้าสิบ บาร์ห้าสิบ ยังไม่มา บางท่านดูก็อาจจะหัวเราะขำๆนะครับ ว่าไม่มีสูตรหรอก เราก็ไม่มีสูตรนะครับเราก็กดเล่นๆ ของเราไป ในกลุ่มเรา กดคลายเครียดแก้เซ็งดูแก้เซ็งดูคลายเครียดไป ก็บอกไว้นะครับเหมือนกับเล่นเล่นไฮโลนะครับต้องมีลิน แทงอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีลิน ตัวนี้กด หยอดกดอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็อยากเพิ่มอรรถรสในการเล่น ก็อยากจะกด ตัวนั้นตัวนี้แค่นี้ ไม่ได้เสียหายอะไร ครับเราไม่ได้งัดแงะตู้ ไม่ได้ทำลายตู้ แค่กดกดเขาก็ไม่ห้ามหรอก แค่กดแค่นี้ เสียงอาจจะเบาไปหน่อย เดี๋ยวจะมีไมค์นอกมาใส่ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆมีไมค์นอกมาใส่ ก็จะเสียงจะดังขึ้น แล้วก็จะมีขาขาตั้งกล้องมาตั้ง มันจะจะได้ไม่สายไปสายมาลายตาเวียนหัว ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆให้ดูกัน เพลินๆมันๆ นี่ก็รวมสูตรมา ได้ หกสูตร เหมือนเดิมเหมือนเดิมใครมีสูตรเด็ดก็คอมเมนต์มาได้ จะมาเล่นให้ดู สูตรใครก็ดูเอา ก็จะไม่บอกชื่อ ของใครเป็นของใคร ถ้าของใครได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วย สูตรผมครับ จะดีใจด้วย ตัวนี้ กด ดาวเจ็ดเจ็ดแอปเปิล เรากดเริ่มเลย อย่างละสอง กดเริ่มเลย ไปเริ่มอย่างเดียว อ้าวระฆัง ตกระฆัง มีพลาดไปสูตรหนึ่ง สูตรที่ห้า เดี๋ยวสูตรไหน สูตรนี้ ให้ไฟติด หมากใหญ่กับส้มใหญ่ แล้วก็กด หมากกับส้มอย่างละห้าที แล้วก็เลือกหมากกับส้มอย่างละห้าเหรียญว่างั้น ตัวนี้ก็ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเลย สูตรสุดท้ายเอามาลุ้นสูตรสุดท้ายกัน หมากใหญ่กับส้มใหญ่ จะดูยากหน่อยนะ หมากใหญ่กับส้มใหญ่ อยู่คนละที่เลย <laughs> หมากใหญ่กับส้มใหญ่ก็อยู่คนละที่เลย ดูยากหน่อย นี่หมากใหญ่ติดตัวเดียว หมากใหญ่กับส้มใหญ่ ติดส้มใหญ่แต่เป็นหมากเล็ก ไม่ใหญ่พร้อมกัน <laughs> เนี่ยหมากใหญ่ อย่างเดียว ไม่ใหญ่พร้อมกัน นี่ก็ส้มใหญ่อย่างเดียว นี่ก็หมากใหญ่อย่างเดียว ก็ไม่ขึ้นพร้อมกัน ตัวนี้ก็ จะเหมือนกับบาร์คู่เลยนะ รอไฟนานอ่ะมาแล้ว หมากใหญ่กับส้มใหญ่ มีสิบเหรียญเลย สูตรสุดท้ายสูตรสุดท้ายสิบเหรียญเลย แล้วก็ให้กด หมาก ส้มอย่างละห้าที แล้วก็กดหมากส้มอย่างละห้าเหรียญ หมากกับส้มอย่างละห้าที อ่าก็กด นะครับก็กดพร้อมกันทีเดียวเลย ห้าเหรียญห้าที มาลุ้นด้วยกัน ถ้าได้ สุดยอดเลยนะครับถ้าได้ บอกได้คำเดียวสุดยอด นะหนึ่งสองสามไป สูตรสุดท้าย อ้าว สุดยอดสุดยอด สุดยอดห้าสิบ สุดยอด โอ้มันเป็นผลบุญหรือเปล่าที่ผมทำบุญไปเมื่อวานนี้ ก่อนทำก็ได้นะก่อนทำก็ได้ลงที่ลงก่อนทำนะครับ ที่ลงแปดเหรียญ ก็ได้ หลังทำหลังทำบุญไปเนี่ยครับบุญกุศลก็จะหนุนเรา ที่ผมทำบุญไม่ขาด ครับ ส่วนมากผมก็จะทำแบบนี้ผมไม่ค่อยได้ไปวัดทำแบบกับวัดจะเป็นแม่ยายให้แม่ยายทำ กับวัด ผมจะทำอยู่ภายนอก คนยากไร้คนพิการแบบนี้ผมทำประจำเนี่ย ผลบุญของเราจะทำอะไรก็สำเร็จ ลุล่วง ครับผมก็ทำด้วยใจจริงๆครับทำด้วยใจ อ้าว ฟังเสียงฟังเสียงกันห้าสิบเหรียญสูตรนี้สุดยอดจริงๆ ห้าสิบเหรียญเลย สุดยอดสุดยอด สูตรนี้ของใครก็คอมเมนต์มาได้นะครับสูตรผมครับสุดยอดเนี่ยสูตรนี้ ก็ครบ ก็จะเช็คยอดดู เอาออกมาเช็คยอดดู ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งหมด หกสิบห้าเหรียญนะครับทั้งหมดหกสิบห้าเหรียญ วันนี้ก็เกินคาดอีกแล้วสุดยอด วันนี้ก็สุดยอดสูตรสุดท้ายสุดยอดเลยของสูตรของใคร สูตรของใครก็คอมเมนต์มาด้วย วันนี้ตบ ตบท้าย ปิดท้ายสุดยอด ครับก็ดูมันๆดูเพลินๆได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ว่ากันใครมีสูตรเด็ดก็คอมเมนต์มา เสียก็เสียไปไม่ซีเรียส ได้ผมก็ได้คนเดียว <laughs> ไม่ได้ได้คนเดียวนะครับไม่ได้คนเดียว คนพิการคนยากไร้ อย่างกับ ครั้งล่าสุดเนี่ยพอดีเลย ซื้อของให้คนพิการผู้ยากไร้ ให้ผู้ดูแล เคสเคสนี้เคสนี้อย่าลืมนะครับถ้าใครมีถ้าใครไปทำ อย่าลืมผู้ดูแลครับสำคัญ ถ้าไม่มีไม่มีผู้ดูแลเขาก็อยู่ไม่ได้ ครับผู้ป่วยติดเตียงคนพิการคนดูแลสำคัญ ก็อย่าลืมให้กำลังใจคนดูแลด้วย ก็แบ่งปันให้คนดูแลด้วย จะมาเช็คยอดกันดู เช็คยอดเช็คยอด นี่กี่เหรียญนี่ ห้าสิบหกเหรียญลงทุนห้าสิบหกเหรียญ ได้เท่าไหร่ ทีนี้แน่กำไรครับมีกำไรแน่วันนี้ มีกำไร สูตรสุดท้ายสุดยอด ที่ผมสังเกตดู เล่นอ่อนๆอ่าคือเล่นน้อยเหรียญ จะสู้มันไม่ได้ที่ดูดูก็ ต้องเล่น สองเหรียญขึ้นสามเหรียญขึ้น จะสู้จะสู้ตู้ได้ สามเหรียญ เสมอกันกองละร้อย นับดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบ วันนั้นแปดเหรียญได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ วันนั้นวันนั้นสูตรแปดเหรียญ นี้สูตรหกเหรียญหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ลบ หกสิบห้าหกสิบห้า อ่า ลบผิดลบผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบ ต้องลบ ห้าร้อยหกสิบ ลบ ห้าร้อย หกสิบ กำไร ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทวันนี้ ครับ ก็ใครมีสูตรเด็ด ก็คอมเมนต์มาไว้ได้ ก็จะรวมรวม มาเล่นแบบนี้ ก็ไม่เกินทีละแปดสูตรเดี๋ยวจะยาวเกินนี่ก็หกสูตรก็ กี่นาทีแล้ว ยี่สิบเก้านาทีแล้ว ก็จะไม่ทำยาว เดี๋ยวจะเสียอารมณ์ ก็ สุดท้ายก็แค่นี้แหละ ฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม